สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับหุ้น Rocket Lab USA หรือ RKLB บริษัทอวกาศที่กำลังเป็นที่จับตามองในตลาดสหรัฐอเมริกา ทั้งในแง่ของธุรกิจ และเทคนิคแนวรับที่นักลงทุนควรสังเกตไว้ Rocket Lab ก่อตั้งในปี 2006 มีสำนักงานใหญ่ที่ Long Beach แคลิฟอร์เนีย บริษัทนี้ทำธุรกิจด้านเทคโนโลยีอวกาศ โดยเฉพาะการปล่อยดาวเทียมและสร้างจรวดขนาดเล็ก จุดเด่นคือจรวดอิเล็กทรอน ที่สามารถปล่อยดาวเทียมเล็กไปสู่วงโคจรได้อย่างคุ้มค่า นอกจากอิเล็กทรอนแล้ว บริษัทกำลังพัฒนา Neutron Rocket ซึ่งเป็นจรวดขนาดกลางที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ แข่งกับ SpaceX ในตลาด Launch Vehicle ขนาดกลาง รวมถึงธุรกิจ Space Systems เช่น การผลิตชิ้นส่วนดาวเทียม ระบบขับเคลื่อน และบริการจัดการภาคพื้นดิน Rocket Lab มีลูกค้าหลากหลาย ตั้งแต่หน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ NASA กองทัพสหรัฐ ไปจนถึงบริษัทเอกชนที่ต้องการปล่อยดาวเทียมเชิงพาณิชย์ จุดแข็งของบริษัทคือการมีตลาดรองรับที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะความต้องการดาวเทียมเล็กและบริการอวกาศยังคงเพิ่มขึ้น ราคาหุ้น RKLB เคยแกว่งแรงตามกระแสหุ้นเทคโนโลยีอวกาศ ปัจจุบันอยู่ในระดับประมาณ 48 ดอลลาร์ต่อหุ้น โดยเคยขึ้นสูงและย่อตัวลงตาม sentiment ตลาด นักลงทุนมอง Rocket Lab ว่าเป็นบริษัทที่ยังอยู่ในช่วงลงทุนหนัก กำไรยังไม่ชัด แต่โอกาสเติบโตสูง โดยเฉพาะถ้านิวทรอนประสบความสำเร็จ บริษัทอาจกลายเป็นผู้เล่นหลักในตลาดการปล่อยดาวเทียม ถ้ามองในเชิงเทคนิค เราพบแนวรับที่น่าสนใจจากหลายแหล่งดังนี้ 47.25 ดอลลาร์ แนวรับแรกที่ bar chart ระบุ 45.8 ถึง 46.0 ดอลลาร์ แนวรับสำคัญที่Chartmill และ TipRanks ชี้ไว้ 43 ดอลลาร์ แนวรับลึกลงไปอีกหนึ่งชั้น 41.6 ดอลลาร์ แนวรับจาก Fibonacci ที่ TradingView ใช้ ส่วนแนวรับที่ลึกกว่านี้อย่าง 17.18 ดอลลาร์ ถือว่าเป็น worst case scenario มากกว่า กล่าวง่ายๆ คือ ถ้าราคายังยืนเหนือ 47 ได้ แนวโน้มสั้นๆ ยังดูแข็งแรง แต่ถ้าหลุด 45.8 ลงมา อาจมีแรงขายกดไปทดสอบ 43 หรือแม้แต่ 41 ดอลลาร์ ส่วนที่ 4 ข้อคิดสำหรับนักลงทุน 1-2 นาที แม้แนวรับจะช่วยบอกจุดที่น่าซื้อ แต่ต้องดูควบคู่กับปัจจัยพื้นฐานของ Rocket Lab และสถานการณ์ในอุตสาหกรรมอวกาศด้วย ปัจจัยอย่างสัญญาใหม่จากรัฐบาล ความสำเร็จของนิวทรอน และการแข่งขันกับ SpaceX มีผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนมาก ดังนั้น นักลงทุนควรใช้แนวรับเป็นเพียงเครื่องมือประกอบ ไม่ใช่ตัวตัดสินใจหลักเสมอไป นี่คือข้อมูลสรุปของ Rocket Lab และแนวรับที่สำคัญของหุ้น RKLB ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ